ที่นี่ที่เดียว อย่าลืม subscribe like and share พวกเราไว้ด้วยนะคะ
ใครตามทะเบียนรถก็รวยใครตามข้อมือก็รวย แล้วก็ใครวิ่งลูดก็รวยยินดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวหนึ่งดูให้นะว่างวดหน้าหนึ่งจะฟันตัวเดียวตัวไหนตัวเดียวหนึ่งบอกแล้วว่าตัวฟันหนึ่งไม่เคยหลุดเลยสักงวดเดียว ไม่เคยหลุดเลย หมูหมูจะจิ้วหมูจะจิ้วหมูจะจิ้ว
เฮ้ยงวดหน้าเรียกนี้ด้วยเนี่ย ป่าป่าเรียกนี้ลงอ่ะ
อย่าไปเชื่อมันบักนะ
ขอพูดไม่เคยให้ มันเคยให้ปะล่ะ
แล้วก็จะบอกนนนนนนน
ไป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 
มันโนโนอย่างเดียวแหละไอเนี่ย
ย้ายสถานที่
เมื่อวานนี้เออ
ไปย้ายสถานที่เลยไป
เมื่อวานนี้บอกว่า ให้สมัยเนี่ยจับให้ไอ้นี่บอกว่า no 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 ทำลอตเตอรี่
ทำไมเดินเขย่งตีนอย่างนั้นน่ะ
ลอตเตอรี่เขามาขายไง
ก็ชอบเดินเลยดิ
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าขาเจ็บ
เอาล่ะดูตามน่ะ
ลอตเตอรี่เขามาขายเมื่อวานนี้ใครก็บอกว่าให้สมัยเนี่ยจับให้เออ
ยินดีกับคนที่ได้นะคะ
โบบอกว่า
ยินดีคนที่ได้แล้วไม่ต้องดราม่าค่ะหนูให้แค่ตัวเดียวนะจ๊ะคนที่ไปตามเพจอื่นเพจปลอมแล้วบอกว่าหนูให้รัฐบาลวันละเลขตั้งสติตั้งสตินะคะตั้งสติตั้งสติตั้งสตินะคะตั้งสตินะคะ งวดนี้หนูให้เจ็ดแปดหนึ่งนะคะแล้วก็เลขทูปคือหนึ่งสามแปดนะคะแล้วก็บอกแล้วว่าให้ซื้อออมสินด้วยแต่หนูไม่รู้มันไม่มีธกส ออมสินออกสามแปดตรงๆเนาะแล้วก็รัฐบาลไทยมาตัวฟันหนึ่งนะคะใครวิ่งลูดรวยแต่เลขข้อมือแปดเก้าหนึ่งกับเลขทะเบียนรถใหม่ซึ่งถ่ายลงแล้วทั้งหน้าเฟซแล้วก็ในในเพจนะคะลงหมดแล้วเลขทะเบียนรถใหม่ของคุณยายคือศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนูก็ไม่ได้บอกให้ลูกค้าตามอยากซื้อก็ซื้อเพราะหนูให้รัฐบาลไทยตัวเดียวอยู่แล้วใครตามก็ได้ใครไม่ตามก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าให้เป็นแนวทางฟรีๆอยู่แล้วส่วน
งวดหน้า
ส่วนงวดหน้านะคะ เขาชอบ
งวดหน้า งวดหน้า
เอาไปเลย
เอามันหลายๆใบ
เอาไหน
ต้องเอาสามตัวหน้าปะเอาสามตัวหน้าสามตัวหน้าเอาเป็นสามตัวหน้านะเพราะว่าสามตัวท้ายมันเป็นเลขเลขเดียวกัน
ไปใจคนเสี่ยง
เอาไหน
นี่ไงไหนนี่เดียว
อ่า
ปล่อยมันนั่งเล่นปล่อยมันนั่งเล่นมันว่ากันไหนมันสิถือไว้เอง
ดีเลย
อะไรอะดูดิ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 
นี่เลย
เออปล่อยมันนั่งเล่นมันนะ
ดูดิ ดูดิไม้เลขอะไร เอามาให้หนูดูหน่อย
หนึ่งสามหนึ่ง
ไม่ใช่สี่โอเค เดี๋ยวดูว่ามันจะเข้าตัวเดียวกันกับแม่ไหม ไอ้ลุงลุงถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน น้องไม้มันจับไอ้ไม้มันจับลอตเตอรี่หมานงวด งวดหกสี่มันจับมาตั้ง มันจับสามสิบกว่าใบน่ะ
นั่งลง
ที่ไปทำบุญวัดสมานมิตรน่ะ
นั่งลง
มันลูดแถวเลขหกมาหมดเลยพอไปตรวจดูโอ้โหหกสี่ทั้งนั้นเลยไม้เอ้ย
เอาไหนจับเอาดู
เดี๋ยวของงวดหน้าตัวฟันนะคะรูดหนึ่งยินดีด้วยค่ะลูกค้า ไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสนะคะเล่นหวยตัวเดียวไม่จนไม่ตายไม่จนแน่นอนหนูบอกตามหวยหนูตัวเดียวไม่จนแน่นอนหนูฟันว่าตัววิ่งรูดหนูการันตีแล้ว confirm ว่าหนูไม่เคยหลุดเลยสักงวดเดียวคือตัววิ่งตัวฟันตัวรูดหนูไม่เคยหลุดนะคะงวดนี้หนูฟันหนึ่ง ไม่ได้ตัดเลยเออหนึ่งอะตัดแต่ว่าตัดไม่เยอะหนึ่งเล่นไปแค่ประมาณห้าพันเพราะว่าหนึ่งซื้อไม่ทันตอนนั้นอะตอนนั้นอะหนึ่งบัญชีมันใช้ไม่ได้หนึ่งก็เลยได้ซื้อติดไว้ห้าพันก็เลยได้มาห้าพันแล้วก็ได้ออมสินมา ออมสินได้มาประมาณสามเจ้าก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยวหนึ่งจะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาลงให้นะคะสวัสดีค่ะข้อมือเห็นแต่ใช่ข้อมือยินดีด้วยนะกับคนที่ได้กับเลขทะเบียนรถยินดีด้วยคนที่ได้ งวดหน้าให้อะไร เอ่องวดหน้าให้อะไรหนึ่งจะรอบที่ลูกค้า ซี เอฟ มานะคะฮานอยวันนี้ละกันอะฮานอยวันนี้ฟันที่ห้าค่ะ ฮานอยวันนี้ฟันที่ห้า ฮานอยวันนี้ฟันที่ห้าวิ่งห้ารูดห้าฮานอยวันนี้ฟันที่ห้าวิ่งห้ารูดห้านะคะ เอ่อฮานอยวันนี้ฟันที่ห้าวิ่งห้ารูดห้า เม็ดเดียวขอเป็นห้าหนึ่ง เจ๊อยู่ในกลุ่มปะดูให้หน่อยดิลืมว่าให้อะไรอะ เขาชอบเขาชอบหวยมากคนนี้ระวังแม็กแล้วกันลูก อ่ะโอเค ฮานอยวันนี้นะคะเม็ดเดียวหนูฟันที่ หกห้าหนึ่ง ฮานอยเม็ดเดียวนะคะฟันที่หกห้าหนึ่ง ฮานอยนะคะหนูฟันที่ห้าวิ่งห้ารูดห้าฮานอยวันนี้นะคะฟันที่ห้าวิ่งห้ารูดห้าฟันขาดห้าหนึ่งห้าหกนะคะ ฟันขาดห้าหนึ่งห้าหกนะคะกันเบิ้ลห้าห้า ฮานอยวันนี้นะฮานอยวันนี้ฟังฟังฟังเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวหนึ่งจะไปเข้าห้องน้ำเพิ่งปวดฉี่แล้วนะคะปวดฉี่แล้ว ฮานอยวันนี้ฟันที่ห้า ฮานอยวันนี้ฟันที่ห้าวิ่งห้ารูดห้านะคะวิ่งห้ารูดห้าเจาะเอ่อฟันขาดที่ห้าหนึ่งห้าหก ฟันขาดที่ห้าหนึ่งและห้าหกนะคะ สามตัวหางเดียว หกห้าหนึ่ง สามตัวหางเดียวหกห้าหนึ่งเดี๋ยวประมาณเย็นๆเดี๋ยวหนึ่งมาลงให้ว่าเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งมามาไลฟ์บอกว่างวดนี้หนึ่งจะฟันอะไรงวดต่อไปหนึ่งจะฟันรัฐบาลอะไรตัวเดียวหนึ่งไม่เคยหลุดตัวฟัน อ้าว ป้าซื้อนะวันหน้าป้าซื้อเลขนี้นะ นะ วันหน้าป้าซื้อเลขนี้นะขอให้ไหม ไม่ อ่าฮะ
มันชอบหวยไอ้ไม้อะ
อ่าฮะเดี๋ยวป้า ป้าซื้อ
ให้หนึ่งสามแปดมาสามเก้าหนึ่ง
นิดเดียว
มันไม่กล้าเอา
เหมือนมันล็อกแล้วนะ
อ่า
งวดงวดอ่างวดไหนที่ว่า เขาว่าหวยมันล็อก
เจเจ มัน
งวดที่แล้วหรือเปล่า
งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วงวดที่แล้วไงหกแปดที่เขาว่า
เขาว่าหวยล็อก
โอเคเดี๋ยวหนึ่งไปฉี่ก่อนเดี๋ยวมาบอกตัวฟันตอนช่วงเย็นๆหน่อยนะเดี๋ยวหนึ่งเตรียมงานที่บ้านก่อนนะคะวันนี้ที่บ้านมีลิเก
ที่นี่ที่เดียว อย่าลืม subscribe like and share พวกเราไว้ด้วยนะคะ